วันนี้เรานำปลอกเซตของระฆังและวัชระนี่เลย cover นะคะ ที่ใส่ชุดระฆังวัชระ ก็ต้องบอกว่าหลายท่านที่ได้สั่งซื้อเซตของระฆัง ไม่ว่าจะเป็นเซตขนาดความสูงอยู่ที่ 7 นิ้ว หรือนี่ white metal ความสูงที่ 8 นิ้วสำหรับ cover ตัวนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าตอบโจทย์นี่ เพราะว่าเราสั่งมาเพื่อให้สามารถใส่ได้ทั้งขนาดไซส์ 8 นิ้ว แล้วก็ขนาดไซส์ 7 นิ้วนะคะ แล้วก็ตัวที่ใส่ดอเจหรือว่าวัชระก็สามารถใส่ได้ด้วย เดี๋ยวเรามาสาธิตแล้วก็รีวิวไปพร้อมกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ นี่ก็เป็น cover ที่แต่ละรูปลักษณ์จะแตกต่างกันเฉดสีดีไซน์นะคะ แต่โดยหลักๆแล้วก็จะเป็นกลิ่นอายแบบทางของวัชรยาน โดยมากเขาก็จะเล่นสีที่นำเรื่องของสีของธาตุทั้ง 5 นะคะ เข้ามาผนวกกับการทำอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งก็ถือว่าโอเคนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ นี่นะคะก็สำหรับตัว cover นี้ก็โอเคนะคะ ก็เป็น cover ที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ใส่พอดีกับของทางระฆังแล้วก็เซตของวัชระ แล้วก็ข้างในก็จะมีผ้านะคะนะก็เรียกว่าปกป้องรอยขูดขีด แล้วก็รักษาอายุการใช้งานได้สำหรับท่านที่แบบสามารถนำมาตั้งโชว์หรือว่าใส่เคลื่อนย้ายเดินทางโอเคเลยนะคะ นี่เก๋ไก๋เลยค่ะปรื๊ดใส่นะคะ นี่เลย ก็มีกระดุมติดไป จริงๆเรานำเข้ามาหลายหลายรุ่นมากๆ แต่ว่ารุ่นนี้เห็นสีสันก็มีความ colorful สวยงามนะคะ สวยดีแล้วก็ตัดเข้ารูปทรงรูป shape นะคะ จะมีปัญหาเรื่องฉอฉิงจริงๆเลยนะคะ พูดเราไม่ค่อยซัดนะ <laughs> โอเค แล้วก็นี่เลยนะคะ นี่คือที่ใส่ของดอเจ ดอเจก็คือ วัชระนี่ค่ะ ก็สามารถใส่ได้ทั้งรูปลักษณ์วัชระที่ 6.5 แล้วก็ขนาด 5.5 นะคะ เอาแบบไซส์ใหญ่ก่อนเลยละกัน นี่เลยนะคะ เขาบอกว่านะคะ สัญลักษณ์ระฆังแล้วก็วัชระนะเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนแห่งเพศ บุรุษเพศแล้วก็สตรีเพศ ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นเมตตาและกรุณาที่เมตตาและปัญญาค่ะ <laughs> ที่มักจะอยู่คู่กันเสมอเลยนะคะ นี่จะได้ไหมเนาะได้อยู่นะคะเพราะลองแล้วนี่เลย นี่สวยงามนะคะนำมาตั้งวางก็โอเคนะคะ สวยเลยนี่ แล้วก็อีก shape หนึ่ง shape เดียวกันแต่อีกรูปลักษณ์สีคนละโทนคนละกลิ่นอายนะคะ นี่ก็นะคะเป็นการนำผ้ามาบุกออกมาได้สวยออกมาสวยเลยนะคะ และ ท่านที่ชอบแบบว่าสีแดงเพียวๆแบบสวยๆ นี่ก็ได้เป็นกลิ่นอายแดงเหลือง นะคะ นี่สวยงามนะคะ ไซส์เล็กก็ใส่ได้นะคะ โอเค โอเคไหมคะ ถ้าที่มี อยากได้ เวอร์นะคะ สามารถ สั่ง ราคา นี้ ของได้นะคะ นะคะ เนื้อผ้า ก็ ปิด ปึ๊บ นะคะกระดุม ติดกระดุม สมมุติว่าติดแล้วยาวไปโอเค สวยงาม สวยงามทั้ง3เฉด ตรงคุณค่าโอเค สอบถามมาได้ คุณมาก ดูแบบ เยอะนะคะ ทุกอย่างหมด